เป็นอย่างนี้แล้วยังไม่เจียมอีก เป็นอย่างนี้แล้วยังไม่เจียมอีก
ที่ผมมองประเด็นที่สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับในสังคมก็เรื่องของการบูลลี่การกลั่นแกล้งกัน การกลั่นแกล้งกันสร้างบาดแผลให้กับเด็กเยอะมากนะครับสร้างที่เราเรียกว่าผลกระทบต่อชีวิตเยอะมากเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพ ผมจิรพัฒน์จุนวัฒน์นะครับก็งานที่ทำอยู่เป็น โครงการสำนักงานคุ้มครองเด็กสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับงานที่ทำหลักๆก็คือช่วยเหลือเด็กที่ถูกกระทำถูกล่วงละเมิดแล้วก็ให้ความรู้กับคนที่ต้องทำงานกับเด็ก ว่าการคุ้มครองเด็กคืออะไรแล้วก็มีแนวทางในการป้องกันช่วยเหลือยังไงบ้าง การกลั่นแกล้งกันในเด็กปกติก็เราพบเห็นเยอะละนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ก็รุนแรงแต่วันนี้ที่ผมสนใจจริงๆผมสนใจเรื่องการกลั่นแกล้งกันในเด็กพิการ เพราะเนื่องจากว่าข้อจำกัดของเด็กพิการนะครับไม่สามารถจะบอกได้ไม่สามารถจะสื่อสารได้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วคนทั่วไปก็มักจะเข้าใจว่าการกลั่นแกล้งกันในเด็กพิการอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เราลองมาดูกันครับว่าว่าในสถานการณ์จริงๆของของเด็กพิการหรือของผู้พิการจริงๆนะครับการถูกกลั่นแกล้งกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างและเขาเหล่านี้ต้องต้องรับมือกับยังไงบ้างครับผม ช่วยแนะนำตัวเองให้เรารู้จักหน่อยครับว่าชื่อนามสกุลชื่อเล่น
สวัสดีครับผมพิพัฒน์ทองโปะชื่อเล่นชื่อต้อมครับผม
อ่าต้อมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ ซี ซี ดี หรือมูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศครับเป็นดูแลด้านไอทีครับผม
อืม เอางี้ต้อมมาที่นี่ได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ เริ่มจากตอนที่ผมอายุสิบหกนะครับ เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ทางถนนครับ
ครับ
อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ เกิดรถชนแล้วก็ กระดูกสันหลังเคลื่อน
อืม
ทับเส้นประสาทเนี่ยทำให้
ครับ
ทำให้ไม่สามารถที่จะเดินได้ อีกครับผม
ไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่มันเป็นระดับ
ตั้งแต่เอวลงไปตั้งตั้งแต่
ใช่เอวลงไป
ก็คือจะไม่มีความรู้สึกเลยโอเค
ครึ่ง ใช่ครับ จะเป็นระบบประสาทของกระดูกไขสันหลังที่
ครับผม
มันมันเสียไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยทำให้เดินไม่ได้ครับผม
ตอนนั้นอายุสิบหก
สิบหกครับผม
สิบหกแล้วเป็นยังไงบ้างตอนที่ช่วง รู้ว่าเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วอะ
อ๋อ ตอนตอนแรกคือ คือหมอยังไม่บอกว่า ว่าจะเดินไม่ได้ไงผมก็คิดว่า
อืม
จะหายทันไหมเนี่ยจะไปเรียนทันเพื่อนไหมเนี่ยอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้คือตอนนั้นมันยังแบบเดี๋ยวคงหายแหละอะไรเงี้ย
เออ อ่าครับ
อ่าแต่พอ หมอบอก หมอบอกกับแม่กับแม่แล้วก็แม่มาบอกกับผมอะ อะไรเงี้ยผมก็ ตอนนั้นยังแบบ ทำใจแบบ ไม่ได้ครับ แล้วต้องกลับบ้านไปอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้ สนใจอะไรเลย
อ๋อ
คือคือ จะไม่ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
เท่ากับว่าคือออกจากโรงพยาบาลแล้วต้อมก็กลับบ้านด้วยด้วยสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมละ
ใช่ครับ
แล้วก็จิตใจก็แย่ลงด้วย
แย่ลงละ
ก็คือไม่เอาอะไรเลยคำว่าไม่เอาอะไรเลยนี่นี่พอจะอธิบายได้ไหมคืออะไรบ้าง
ใช่ ก็คือแบบ แม่จะดูแลใช่ไหมผมก็
อืม
ยายมาอะไรผมก็ ก็คือแบบไม่ทำตามอะไรเงี้ยไม่ไม่สนโลกเลย จนแบบ นอน
ครับ
นอนแบบ คือเขาต้องให้พลิกตัวอะไรผมก็ไม่สนใจผมก็นอนแบบ <laughs> ไปเรื่อยๆจนจนมัน
อ๋อก็ก็นอนทิ้งไปเลยอะ
ทิ้งไปเลย จนมันเป็นแผลกดทับอย่างเงี้ยเหมือน
อ่า
ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
โอ้ก็ก็หนักใช่ไหมครับ
หนัก เพ้อละเมอแบบไปอย่างเงี้ยเหมือนคนใกล้จะตายอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ครับ กลับไปดูอาการบาดแผลกลับมาดูอาการติดเชื้อใช่ไหมครับ
บาดแผล ใช่ครับ
แล้ว หลังจากตรงนั้นเนี่ยทำให้ต้อมได้รู้จักกับ ซี ซี ดี ได้ยังไงหรือว่าทำยังไงต้อมถึงย้ายมาอยู่และใช้ชีวิตที่นี่ได้
ก็พอรักษา แผลเสร็จอะไรเสร็จอย่างงี้ก็ ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมไปเจอเพื่อน อ่าที่เขาเป็นคล้ายๆผมเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ที่ศูนย์อ่าเมื่อก่อนเขาเรียกสถานสงเคราะห์
อ่าครับครับ ครับผม
อ่าผมก็ เลย ถ้ากลับไปบ้านอีก ผมจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
มันก็จะเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย มันจะคิดว่าเราต้องถ้าเรายังอยากอยู่
อืม
ต่อเราก็ต้องแบบ มันก็ต้องพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย
ต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหม
ต้องทำอะไรสักอย่างผมก็เลยตัดสินใจบอกกับแม่ว่าผมจะไปอยู่กับเพื่อนนะที่ ที่บ้าน
เหมือนแบบบ้านสงเคราะห์สถานสงเคราะห์ใช่ไหม
บ้านสังเคราะห์สังเคราะห์ตรงนี้เลย ผมก็ตัดสินใจบอกแม่แม่ก็ไปส่งอะไรเงี้ย
ครับ
วันนั้น แล้วอยู่ไป จนถึงตอนนั้นผมอายุสิบหก
ครับ
อยู่ไปก็ มีเพื่อนมีอะไรเงี้ยเห็นพอพอเห็นสภาพแบบ คนที่ ที่เขาเป็นเป็นหนักกว่าผมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นมาอีกว่าเออเราก็เป็นแค่นี้นะแล้วก็
อืมอืม
ยังสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อะไรเงี้ยพัฒนาตัวเองไปอีก
ครับ โอเค แล้วการที่ออกจากสถานสงเคราะห์ย้ายมาอยู่ที่ ซี ซี ดี ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
ก็พอดีมัน พออายุ ตอนนั้นอายุครบสิบแปดเขาจะให้แบบ ให้ออก
ให้ออกไปใช้ชีวิตเองไหม
ชีวิต ใช่ประมาณนั้นแต่เขาเขามีโครงการ ที่พอดีทางนครเขาติดต่อมาที่ ซี ซี ดี ครับว่ามีโครงการที่เตรียมพร้อมที่จะ
อ๋อ
ให้แบบพัฒนาตัวเองเพื่อจะจะไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเลยได้มาอยู่ที่
ครับ
ซี ซี ดี ตรงนี้ครับเป็นโครงการ
อ๋อ
Group Home
กรุ๊ปโฮม
บ้านเปี่ยมรักนี่ครับ
อืมกี่ปีแล้วครับที่อยู่ที่ ซี ซี ดี
ผมมา น่าจะสิบ สิบเอ็ดปีได้แล้วครับ
ต้อมพอจะอธิบายหน่อยได้ไหมว่าคำว่า Group Home หรือบ้านเปี่ยมรักเนี่ยมันเป็นกิจกรรมลักษณะยังไงบ้าง
กรุ๊ปโฮมบ้านเปี่ยมรักนี่จะเป็นโครงการหนึ่งของ ซี ซี ดี ที่จะให้แบบเด็ก
อืม
พึ่งพาตัวเองได้ที่จะเตรียมความพร้อมที่จะ ไปอยู่ข้างนอกได้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อให้เขาแบบ
โอ้เยี่ยม
สู้ในสังคมต่อไปได้ครับ
ผมสามารถไปดูได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม
โอ้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยไกลไหมจากที่นี้
ก็ไม่ไกลครับแค่ ห้าถึงสิบ นาทีประมาณนี้
โอเค
แล้วก็ไปทำงานสองคนครับ
แล้ว ไปทำงานสองคนใช่ไหมครับอยู่นี่ ใครอยู่ที่นี่นานที่สุดครับ
ก็อยู่พร้อม
อยู่พร้อมๆกันใช่ไหมประมาณกี่ปีอะ
ๆประมาณสิบกว่าปีครับเอ่อมะยม
ไหนไหนไหนพี่เล็ก พี่เล็กทำกับข้าวโอ้อ่ะเดี๋ยวผมยังไม่เข้าห้องพี่เล็กใช่ไหม
มาทำให้ตลอด
แล้วพี่เล็กเคยไปตลาดไหม โอ้ยต้องมาหาดูไปน่าจะสนุกครับ
เยอะหมูทอด บ้าน
ที่ไก่ครับ สำหรับสำหรับผมเองนะได้ไปอยู่กับต้อมหนึ่งวันเนี่ย ได้เห็นสิ่งที่เขาทำ โดยเฉพาะโดยเฉพาะ เจ้าบ้านเปี่ยมรักที่เขาพาเราไป ผมรู้สึกว่ามันมันโดยโดยคำชื่อมันอะมันก็มันก็เปี่ยมไปด้วยความรักที่เขาเข้าใจซึ่งกันและกันในภาษาในวัฒนธรรมในชุมชนของเขาเนาะคราวนี้สภาพแวดล้อมที่เขาอยู่เนี่ยมันก็ธรรมดามากๆครับ แต่พอได้ไปนั่งคุยกับเขาเป็นโต๊ะกลมอะเรากลับรู้สึกว่าเอ้ยโลกนี้มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่สนุกจังเลยที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเข้าไปเจอเราไม่เคยเข้าไปสัมผัส มีอะไรหลายๆอย่างในแต่ละบุคคลในแต่ละคนที่นั่งคุยด้วยอ่ะมีความน่าสนใจมาก แล้วขณะเดียวกันที่ต้อมเองเข้าไปนั่งคุยกับพวกเขาเราก็เห็นถึงถึงสิ่งที่ต้อมพยายามจะแบ่งปันในประสบการณ์ชีวิตที่ต้อมมีอยู่การถามไถ่โลกภายนอกที่ต้อมไปเจอมาอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ดีมากเลยที่จะเตรียมคนหนึ่งคนออกไปในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ว่ามันจะมันจะดีหรือมันไม่ดีแต่เรามองว่าเขาเหล่านี้พร้อมละที่จะไป กันได้ยังไงให้มีความสุขวันนี้ขอบคุณมากทุกคนทุกคนน่ารักมากนะครับก็ขอให้แข็งแรงเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ คราวหน้าเจอกัน พูดมาแล้ว